สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 19 นะคะ หน้าที่ 19 คือหน้านี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะคำศัพท์นี้นะคะจะเป็น lesson 2 นะคะ ซึ่งจะเกี่ยวกับกิจกรรมแล้วก็ความปลอดภัยนะคะคำแรกนะคะ life jacket gloves elbow pad knee pad goggle helmet twist ankle hurt trainers นะคะ ความหมายก็ดูตามช่องเลยนะคะ นักเรียนสามารถดูได้เองเลยนะคะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในแบบฝึกหัดหน้าที่ 19 นะคะ หน้านี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนะคะ ข้อ 3 ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่า look at the pictures and complete the sentence นะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ เขาจะมีนะคะ ดังนี้นะคะ มีชื่อนะคะ กับอาการบาดเจ็บของแต่ละคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่ามีชื่อของใครและอาการบาดเจ็บของเขาเป็นยังไงบ้าง คนที่1นะคะ คนที่1ชื่อเท็ดค่ะ เท็ดนะคะ เท็ดมีอาการบาดเจ็บตรงข้อเท้านะคะ ก็คืออะไรคะ ข้อเท้าพลิกนะคะ เท้าพลิกนะคะ Kru Nook เขียนย่อๆนะ ต่อมาคนที่2ชื่อคิมค่ะ คิมมีอาการอะไรยังไงคะเลือดออกนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออาการบาดเจ็บนะคะ บาดเจ็บ ต่อมา คนที่3นะคะ เขามือปิดจมูกแบบนี้นะคะ แสดงว่าต้องมีอาการที่เกี่ยวกับอะไรคะ เป็นหวัดใช่ไหมคะ คนนี้ชื่อหญิงค่ะ หญิงนะคะ มีอาการไข้หวัดนะคะ ไข้หวัด ต่อมาคนสุดท้ายคือเจนค่ะ เจนมีอาการเป็นอย่างไรคะ ตรงข้อศอก เป็นยังไงเอ่ย มีสิ่งที่ผิดปกติใช่ไหมคะ กับเจนนะคะ เจนเจ็บนะคะ เป็นอาการบาดเจ็บนะ บาดเจ็บที่ตรงข้อศอกนะคะเอาทีนี้เรามาดูนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า What is wrong with Jane? Wrong ตัวนี้นะคะ แปลว่าผิดปกติค่ะ ผิดปกตินะคะ คือใช้กับอาการที่มันไม่ปกตินะคะ จะเป็นในเชิงลบนะคะ อันนี้จะเป็นอาการที่ใช้ถามเกี่ยวกับการบาดเจ็บของร่างกายต่างๆนะคะคำว่า wrong ตัวนี้นะจำไว้เลย เขียนไว้ด้วยนะ What is wrong with Jane? Jane ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูคนชื่อเจนนี่คะเขาถามหาเจน ว่ามีอาการผิดปกติอะไรกับเจนนะคะ เขาบอกว่า her elbow elbow แปลว่าอะไรคะ ข้อศอกนะ ข้อศอก ใช่ไหมคะ ข้อศอก Her elbow is จุดจุดข้อศอกของเธอเป็นยังไงคะ Kru Nook เขียนให้แล้วคือคำว่า บาดเจ็บบาดเจ็บภาษาอังกฤษคือคำว่า hurt นะคะ H U R T นะคะ Her elbow is hurt นะคะ ต่อมา number two ข้อ 2 นะคะ What is wrong with Ted? What is wrong with Ted? Ted ค่ะ ไปดูชื่อสิคะ ชื่อของ Ted มีอะไรผิดปกติกับ Ted คะ wrong แปลว่าผิดปกตินะ Ted เป็นยังไงคะ ข้อเท้าพลิกใช่ไหมคะ He is a จุดจุด ankle มีคำว่า ankle มาให้ แสดงว่าข้างหน้าต้องเป็นอะไรคะคำว่าอะไรคะ ankle แปลว่าข้อเท้า ถ้าข้อเท้าพลิกนะคะ เปิดกลับไปดูสิคะ ข้อเท้าพลิกนะคะ ข้อที่ 7 นะนี่ เห็นไหมคะ twist ankle มีคำว่า ankle แล้วใส่คำว่า twist ไปนะคะ อ่ะ ใส่เลยนะคะ T นะ ตัว T ขึ้นก่อนนะคะ T W I S T E D twist ankle นะคะ ออกเสียงตัว D ด้วยนิดนึงนะคะ ต่อมาข้อ 3 What is wrong with หญิง What is wrong with หญิงนะคะ หญิงเกิดอะไรขึ้นกับคนชื่อหญิงคะ นี่นะคะ หญิงเป็นอะไรคะ ไข้หวัดนะคะ ไข้หวัดภาษาอังกฤษคือคำว่า cold นะคะ She has a cold C O L D นอกจากจะแปลว่าหนาวเย็นแล้วนะคะ ถ้าเขาถามถึงอาการผิดปกติ จะแปลว่าไข้หวัดนะคะ เขียนคำแปลลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าคำนี้เนี่ยนะคะ เราไม่ได้จดลงไปนะ ให้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ ต่อมาข้อ 4 ค่ะ What is wrong with Kim? เกิดอะไรขึ้นกับคนชื่อคิมคะ คิมมีอาการเป็นยังไง บาดเจ็บเช่นเดียวกับเจนเลยนะคะคำว่าบาดเจ็บคือคำว่าอะไรคะ hurt เขาบอกว่า his knee is จุดจุด knee คือนะคะ คืออะไรคะ หัวเข่าใช่ไหมคะ เกิดอะไรขึ้นกับคิม หัวเข่าของคิมบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นใส่คำว่า hurt นะคะ H U R T His knee is hurt นะคะ เกิดอาการบาดเจ็บที่เข่าของคิมนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อ 4 ใหญ่กันนะคะ ต่อมาข้อ 4 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่า complete the sentence with go or play ให้นักเรียนเติม go กับ play นะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะคะมีการใช้งานหรือการเติมเนี่ยคะที่แตกต่างกันนะคะ นักเรียนจดนะคะ จดไว้ก่อนเลยนะคะ ข้างล่างก็ได้นะคะ อันแรกนะคะ go go เนี่ยนะคะจะใช้กับกีฬาที่นะคะ ลงท้ายด้วย ing ค่ะนะคะกีฬาที่ลงท้าย ด้วย ing นะคะ ต่อมา play นะคะ จะใช้กับกีฬาที่เล่นนะคะ เป็นทีมนะคะ เล่นเป็นทีม หรือมีกฎค่ะ มีกติกานะคะ กติกา มีกฎนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ไม่ยากเลยนะคะ ชนิดของกีฬาจะอยู่ข้างหลังเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะไฮไลท์ไว้ให้ข้อ 1 นะคะ เขาบอกว่า I sometimes จุดจุด tennis at a court near my house นะคะคำว่ากีฬา ชนิดของกีฬาคือคำว่า tennis tennis นะคะ เล่นเป็นคู่ใช่ไหม มีกฎ มีกติกา เพราะฉะนั้นคำว่า tennis เราจะใช้คำว่า play นะคะคำนี้นะคะก็จะแปลประโยคนี้จะแปลว่า ฉันเนี่ยนะคะในบางครั้งฉันเนี่ยเล่นเทนนิสที่สนามเทนนิสนะคะ ใกล้ๆบ้านของฉันนะคะ near แปลว่าใกล้นะคะ house แปลว่าบ้านนะ ต่อมาข้อ 2 ค่ะ Kara and May จุดๆ sailing every month นะคะ Kara and May เนี่ยนะคะ จุดๆ sailing sailing คือกีฬาอะไรคะ นี่นะคะ คือชนิดของกีฬาที่ Kru Nook ไฮไลท์ไว้ sailing แล่นเรือนะคะสองคนนี้เนี่ยมักจะไปแล่นเรือทุกๆเดือน every month แปลว่าทุกๆเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ลงท้ายด้วย ing กีฬาที่ลงท้ายด้วย ing ต้องใช้ go นะคะ นักเรียนก็ใส่ go ลงไปค่ะ ไม่ยากนะคะ ดูได้เลยนะคะ ต่อมาข้อ 3 Tom and his brother จุดๆ swimming once a week อาทิตย์ละครั้งนะคะ once a week แปลว่าอาทิตย์ละครั้ง ต่อมา swimming เห็นไหมคะกีฬานี้ลงท้ายด้วยอะไรคะ ing ค่ะ แสดงว่าต้องใช้อะไรคะ กีฬาที่ลงท้ายด้วย ing ใช้ go นะคะ ข้อ 4 where do you จุดจุดจุด skateboarding คุณจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดที่ไหนค่ะ ลงท้ายด้วย ing นักเรียนสังเกตไหมคะ ใช้อะไรคะ ใช้ go นะคะ นักเรียนก็เติมเลยค่ะ ต่อมาข้อ 5 นะคะ if you จุดจุดจุด climbing climbing แปลว่าอะไรคะ ปีนเขาลงท้ายด้วย ing นะคะ เขาบอกว่า if you จุดจุด climbing wear a helmet wear ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ ใส่ สวมนะคะ สวมใส่นะ เขาจะไปปีนเขาเนี่ยเขาจะต้องใส่อะไรคะ helmet หมวกกันน็อกนะคะ เติม ing กีฬานี้ลงท้ายด้วย ing ต้องใส่ go นะคะ ดูเอาเองนะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ number six we จุดจุด basketball after school พวกเราเล่นบาสเกตบอลหลังเลิกเรียนนะคะ after school แปลว่าหลังเลิกเรียน อันนี้ไม่ได้ลงท้ายด้วย ing นะคะ แสดงว่าต้องใช้อะไรเอ่ย เป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีมใช้ play นะคะนักเรียนเติมเองนะคะ เสร็จแล้วตรวจทานนะคะ ความเรียบร้อยว่าทำครบหรือไม่นะคะ เช็คความเรียบร้อยให้ดีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ